คาถาบูชา องค์เทพทันใจ หากท่านใดได้ฟัง หากท่านใดได้สวดเป็นประจำทุกวัน จะประสบความสำเร็จสมหวัง ดังใจนึกฝัน ทันใจทุกประการ เมื่อสวดคาถาบูชาเสร็จทั้งหมดเก้าจบ ให้ขอพรได้เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น และหากท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว ว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิ สักกะ นัตโบโบยี วันทานัง สิทธมัตถุ สิทธมัตถุ อิทัง พลัง เอดัสมิง รัตนัตตยัสมิง สัพพสาธนะ เจตโส สาธุ สาธุ